โซฟาเนาะ มีระเบียงนำเดี๋ยวพี่มีระเบียงน้อยๆ คนน้อยเล่น อีลาเฮ็ดหยังล่ะ หืมไปเฮาไปเบิ่งวิวปะไปปะขึ้นไปปะ อืม เตียงนอน วิว หน้าต่างข้างนี้จ้า เบิดเบิดหน้าต่างอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ ฝนตก ฝนตกเนาะล่ะเนาะเลยบ่วิวเลยบ่ค่อยสวยเท่าใด บรรยากาศรอบๆโรงแรมจ้า เฮากำลังย่าง ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆจ้าเฮากำลังย่างหาร้านอาหารกินข้าวแลงจ้ะ นี่แลงนี้เฮาก็อยู่อิตาลี ฝนตกจ้ะ กะคันจ้อง ร้านนี้แหละจ้ะที่เฮามากินข้าวแลง ฮัลโหล อีลา ตอนนี้เฮาก็ได้ร้านอาหารแล้วจ้ะ เดี๋ยวเท่าทาแนวกินแค่นั้นอีโฟก็อยู่นี่ กับข้าวมื้อนี้จ้า เป็นป่าโอ้ยอีโฟก็เป็นป่าเฮือน ตอนนี้เฮากะกินข้าวแล้วเรียบร้อยจ้า เฮากำลังสินอน อีลากะอ่านนิทาน สวัสดียามเช้าจ้า ตื่นมาเบิ่งวิว จะลินกับมาเบิ่งวิวจ้ะ มากินข้าวเช้าจ้า อีลาก็อยู่นี่ อาหารก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ข้าวเช้าห้องก็จะประมาณนี้แล้วจ้ะ สวัสดียามเช้าจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่ Lake Como เฮาก็มาฮอดเป้าหมายของเฮาแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิไปท่าเรือจ้ะ เฮาสิไปขึ้นเรือ เฮาสิไปต่อ บรรยากาศยามเช้าจ้ะ เราจะมาซื้อตั๋วขึ้นเรือจ้า ตั๋วก็จะประมาณนี้จ้า สองคน เราซื้อเป็นตั๋วมื้อหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณสิบห้า ยูโรต่อคน เซลินขึ้นฟรี เพราะว่าเป็นเด็กน้อย บรรยากาศจ้ะ ตอนนี้เฮากะท่าเรืออยู่จ้ะ ท่าขึ้นเรือเนาะ เรือมาแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาจะขึ้นเรือลำนี้ล่ะ แม่นั่งเรือบ่ละ หืม ตอนนี้เฮาก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วจ้า เรือก็กำลังออก เฮาก็ ว่าเซลิน ฮัลโหล ไป วิวข้างหลังจ้า ใกล้ฮอดแล้วจ้า เป้าหมายของเฮา นี่จ้า
Ouais, tu vois, c'est pas très grand, quoi. C'est un frère, un frère, t'as un
Papa,
ถึงแล้วจ้า อีพอกับลูกไปย่างเร็วเร็ว ก็เออ ต้อง ย่างขึ้นไปบันไดนี้ ดูสภาพที่แม่ ขึ้นบันไดไอ้พอ รถเข็น แม่จะต้องขึ้นบันไดจ้ะ น้อย
Nej, vänta då. Det ska vara det.
ย่างจ้า ย่างชมบรรยากาศธรรมชาติ นั่งพักให้เซลินเล่นจ้า บรรยากาศ
Nej, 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 nej.
ให้อีลาย่างเอง ให้อีลาย่าง
Jag åka vagn. Ja, det är sjukt.
อ้าวขึ้นรถเข็นแล้วบัดนี้ เซลินลงไปจะอ่านหนังสือลงไปพร้อม มึงเด้อ บันไดก็ได้ พอเขียน
Är det basen i?
ตอนนี้เราก็ไปย่างเลาะมาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย เราก็เลยสิขึ้นเรือไปอีกหม้องหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ขอนั่งพักก่อน เดี๋ยวเราพอดีท่าเรือพร้อม นั่งพักพร้อม พอดีจ้ะ พอดีท่าเรือเราก็นั่งพักพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เราสิขึ้นเรือประมาณเที่ยง เดี๋ยวไปอีกหม้องหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาท่าขึ้นเรือแล้วจ้ะ มาต่อคิวขึ้นเรือแล้วเซลินก็นั่งอยู่ในรถเข็น อ่านหนังสือไปอีหล่าเอ้ย ท่าเรือ ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือแล้วจ้า เราสิเดินทางไปอีกหม้องหนึ่งเนาะ อีพ่อกับเซลินก็อยู่นี่ เอามายืนอยู่หน้าเรือเลย หน้าเรือเลยจ้า เรือกำลังออก Oh yes. Yes, it is. เซลีนจ้าเซลีนนั่งอยู่เทิงเรือ อยากนอนแล้วได้คนหาอยากนอนแล้ว นี่หน้าเรือเลย อุ้มลูกขึ้นบันไดจ้ะ อีพออยู่นี่ เอาไว้กินข้าวเที่ยงอยู่ร้านนี้จ้า พี่พอ เซลีน ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็พากินข้าวเที่ยงอยู่จ้ะ กำลังว่าสิกินอิหยังดี ตอนนี้ก็ประมาณจะบ่ายโมงแล้วเซลินก็ทั้งหิวทั้งเมื่อย ของอีพอจ้า อันนี้ของบีเป็นปลาหมึก ตอนนี้เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะเรากำลังสิย่างลงบันไดอีรอบหนึ่ง มาเบิ่งอีพอกับลาอีลาลงจั่งใด อีลาลงคือเก่าจ้ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือไปที่พักไปโรงแรมแล้วจ้าพี่พอ ฮัลโหล กูดกูด เรือจะบอดบอด เซเลน ฮัลโหล ขี่เรือบ่ on the boat ฮัลโหล Hi เรากำลังขึ้นเรือจ้ากำลังขึ้นเรือไปกลับไปโรงแรมแล้ว เฮ้เซลีน กูด นั่งพักแล้วก็มาย่างเลาะเล่นต่อจ้ะ เพราะว่าหยังบ่ อีหลาหลับบ่อยากปลุกอีหลาก็เลยพากันมาย่างเลาะเลาะไปเรื่อยๆเลาะหาร้านอาหารไว้กินยามแลง
Mm.
สวัสดี เช้าที่สองจ้าเฮาก็ยังอยู่โรงแรมคือเก่าเนาะ
Kan jag ta kanin?
จ้ะ
Lappen kan vi lägga här också. Vi ska gå och äta frukost, eller?
เดี๋ยวเฮา ก็สิไปกิน ไปกินข้าวเช้าจ้ะอีลากะพร้อมแล้วเราจะไปกินข้าวเช้านานๆเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันจ้า กินข้าวจ้าอีลาก็กินข้าว ทุกท้ออืมตอนนี้เฮาก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วจ้ะเดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางต่อ อีลาก็ถือกระต่ายออกมาเดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางต่อจ้า ยามใดสิฮอดรถน้อ
Det är bättre vi går här på milen istället.
เฮาก็ฮอดหม้องแล้วจ้ะหม้องจอดรถ แล้วเฮาก็สิย่างขึ้นไปวิลลาจ้ะที่เฮาจะมาเบิ่งทางย่างก็จะประมาณนี้จ้ะย่างไป ตอนนี้เฮาก็ซื้อตั๋วแล้วก็เข้ามาแล้วจ้าเซลินก็อยู่นี่พากันย่างขึ้นเนินอีกแล้วจ้ะทางขึ้น ตอนย่างขึ้นมาเมื่อกี้ก็ขึ้นเนินจ้ะยังบ่ทันเศร้าหอบอยู่มานี้ขึ้นเนินอีกแล้ว ไปจ้ะสู้ตายจ้ะคนย่างซื่อๆยังหอบว่าซั่นอีพอเข็นเซลินสิซ้ำใดเซลินสบายก็หมู่มาจ้ะขึ้นเนินนี่
Guys, if you ready, please you one step go.
Facciamo l'ultima foto? Je prends la poussette.
Eh, eravamo in persone.